สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน
På først.
อยู่ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ ทุกคนเห็นเขาบอกว่าเป็นเมียฝรั่งนี้ต้องเก่งทุกอย่างจริงหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะทุกคน รีวิว วันนี้เจ้าพ่อก็จะได้เวลาตัดผมเลยนะคะ ทุกคน เจ้าพ่อเป็นคนขี้เหนียวค่ะทุกคน นี่ค่ะ เจ้าพ่อต้อง ให้เมียตัดผมเท่านั้นค่ะทุกคน เพราะเจ้าพ่อไม่ไว้ใจช่าง ไม่ใช่ไม่ไว้ใจช่าง เจ้าพ่อขี้เหนียวค่ะทุกคน นี่ค่ะ Wanapa ก็จะตัดใช้แบตเตอเลี่ยนไฟฟ้าเลยค่ะทุกคน ชีวิต ของเมียฝรั่งต้องทำทุกอย่าง ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะทุกคน ใช้เบอร์ 1ก่อนเลยค่ะ นี่ ตัดเลยเห็นไหมคะ
Skal du ikke se, hvor den står bagved.
เอาผมเจ้าพ่อก็จะตัดแบบรองทรง รองทรงสูงนะคะทุกคน เพราะหัวแกจะได้กับรองทรงสูงค่ะทุกคน ที่จริงเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำให้เขา แต่ว่าก็ช่วยประหยัดตั้งเยอะนะคะ ไปตัดกับเขานี่แป๊บเดียวนะคะทุกคน ตัดให้แป๊บเดียว เขาก็กินไปแล้ว300โครน เราก็เสียดายเงินเนาะ เหมือน Ej, fordi det er for meget blød. Meget hårde, så. ตอนแรกที่ใช้เบอร์ 1นะคะทุกคน แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ว่ามันเท่ากันไหม เสร็จแล้วเราพี่ก็มาใช้เบอร์5เลยค่ะทุกคน หรือไม่ก็เบอร์6เนาะไปใช้เบอร์6ค่ะ อันนี้สองยาว
Nej, det er ikke det. Hvis du står, så du kun kan se din ryg, det er ikke det er godt. Du kan ikke se din
อ๋อ นี่ค่ะ
Det er jo ikke dig, der skal stå ved kameraet. Det er ikke din røv, vi skal se. Vi skal se det, du laver.
โอเคเจ้าพ่อบอกว่าเรายืนอย่างนั้น
Ja, det du vil vise.
ยืนอย่างนั้นแล้วมันจะเขาจะเห็นเหรอ
Ja.
เดี๋ยวตัดออกก็ได้ เพราะผมเจ้าพ่อจะนิ่มค่ะทุกคน เราจะต้องค่อยๆไม่งั้นกรรไกรมันจะไม่กัดไม่จับเส้นผมค่ะทุกคน เบอร์1แล้วก็โอ้ยเหียบเส้นผมเบอร์1แล้วก็มาเบอร์6นะคะทุกคนแล้วก็พี่ไปเบอร์15เลยค่ะ เพราะว่าถ้าไปตัดสั้นเกินหัวของเจ้าพ่อนี่ได้รับกับทรงอื่นแล้วจะดูตลกค่ะ พี่จะไปเบอร์15เลยค่ะทุกคน เพราะผมเจ้าพ่อตรงกลางจะไม่ค่อยมี นี่เลยข้างๆรู้สึกว่าจะสูงเกิน แล้วเราลดให้มันเหลือ13ลดมาเหลือ13ค่ะทุกคน อ้าวขันหัวเสร็จแล้ว <laughs> ข้างๆก็ประมาณนี้ครับทุกคน ทรงหัวของเจ้าพ่อ แล้วก็เราก็เอาตรงข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ข้างหน้าก็เอายาวๆเลยค่ะพี่เอาไป18เลย ต้องช้าๆหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่าผมแกนิ่มมากและกรรไกรมันจะไม่จับมากค่ะทุกคนจะตัดไม่ได้เลย พี่เอาอันนี้ใช้ช่วยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเล็มรอบหูเลยนะคะ มากฝรั่งก็จะมีขนในรูหูด้วยนะคะทุกคน เราก็ต้องตัดด้วย ขนในรูหูค่ะทุกคน
Store flyver.
สเนลเฟียนเบค ไหนทางนั้นสิ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ มาเช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ เริ่มจากเบอร์ 1เลยค่ะ เพื่อความสวยงามเผื่อมันหลงเหลืออยู่ แล้วก็ไปเบอร์ 5 แล้วก็ไปเบอร์ 13 เพราะว่าตอนแรกผมยาวอ่ะทุกคน ผมยาวแล้วกรรไกรเรามันจะตัดไม่ได้ค่ะทุกคนนะ ต้องตัดให้สั้นก่อนแล้วเราก็มาเล็มทีหลัง แล้วเราจะได้ ทีนี้ก็จะได้เท่ากัน แล้วก็ผมก็จะได้ไม่นอนลงเนาะ เราก็จะได้ยินเสียงว่ามันไม่ได้ตัดอะไรแล้ว มันเท่ากันแล้ว ข้างหน้าก็เอาไปเลย 18เลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย
20 på 20 watt.
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราหั่น เป็นไงทุกคน นี่
Er vi færdige?
Ja, færdig ved lidt. นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ผมของเจ้าพ่อก็จะดูแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ช้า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  drej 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 นี่เห็นไหมคะ สวยงาม ประหยัดเงินตั้งเยอะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย